สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับ ก็เลยออกมาหา ดักหนู กลางทุ่งนาครับ ก็เลยมาเจออยู่หมายนึงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรอยู่นะ เพื่อนๆคนไหนพอจะทราบ บอกผมบอกคอมเมนต์บอกผมมาบ้างครับเนี่ยผมจะให้ดูครับ เนี่ยมันเป็นรูอย่างเงี้ย เนี่ยมันมีคราบ ยังเป็นเมือกอยู่เลยอะ เห็นไหมครับเนี่ยรอยเป็นเมือกอยู่เลยเนี่ยเป็นเมือก ไม่รู้ว่าเป็นรอยหนูหรือว่าเป็นรอยตัวมังกร เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นรอยเมือกเป็นรอยทางอยู่หรือจะเป็นพังพรหรือว่าจะเป็นงูหรือว่าจะเป็นหนู เพื่อนๆคนไหนพอจะมีประสบการณ์ ช่วยบอกผมบ้างครับนู่นน่ะ นะมันมีกัดข้าวเข้าไปอยู่ข้างในด้วยนะ เห็นไหมครับ นู่นน่ะ มีกัดข้าวเขาอยู่ในโพรงด้วยครับ เนี่ย ผมก็ เดินมาเห็นมันมีพุ่มอยู่แถวนี้ก็เลยเข้ามาดู ไม่รู้ว่าจะเป็น มันไม่น่าจะเป็นตัวมังกรอะไรนะ เพราะว่ามังกรมันไม่กินข้าวเปลือกน่าจะเป็น ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น นะมีข้าวอยู่ด้วย น่าจะเป็นหนูพุกใหญ่หรือเปล่าไม่ก็หนูแผง เดี๋ยวคืนนี้ ผมจะลองเอากับดักวงเดือนมาวางไว้อะไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เนี่ยรอยเป็นคราบเลยพี่น้องดูครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดินยังเลื่อมมับอยู่เลยอะ รอยมีตัววิ่งเข้าวิ่งออกครับ ถ้าเป็นหนูนะโดนแน่คืนนี้ แต่ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูทางขึ้นลงมาเนี่ย ปึ๊บ นี่ เนี่ยพี่น้อง ท่านผู้ชม ผมให้ดูนะ แป๊บนึงนะ เนี่ยทางมันเลื่อมเนี่ยเห็นครับ นี่เราทางมันมานี่ ปึ๊บนี่ เห็นไหมครับเนี่ย ไม่มีตัวอยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเราเป็นทางเลื่อมไปนี่ ปึ๊บเข้ามานี่ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย ทางขึ้นไปนี่ นี่ ทางลงมานี่นี่ เนี่ย ไม่รู้จะมีตัวอยู่หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย มีไม่มีก็ต้องเสี่ยงดูคืนนี้นี่ เห็นไหมครับเอาดูชัดๆนี่ครับเนี่ย ทางขึ้นมานี่เลยปุ๊บ นี่ เนี่ย ถ้าเป็นหนูก็ตัวแล้วเป็นกิโลแล้วเนี่ย เป็นโลแน่เลยถ้าเป็นหนูนะ คืนนี้ได้ลุ้นเลย ได้ลุ้นแน่คืนนี้เนี่ยทางมันรอบเลยอะ เนี่ยโอ้โห เนี่ยพี่น้องดูเพื่อนๆดูครับเนี่ย เริ่มมับเลย มาดูชัดๆนี่ครับ ทางมาเข้ามาเนี่ย เข้ามา เห็นไหมครับใบไผ่มันอยู่เนี่ย เนี่ยทางมันนะครับ น่ะรอยยังเลื่อมอยู่เลยอะ เนี่ยทางเป็นเลื่อมอยู่ ไม่รู้จะเป็น ตัวอะไรนะ น่าจะเป็นหนูใหญ่นะผมว่านะ เดี๋ยวคืนนี้เจอ กับดักวงเดือนแน่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นหนูก็โดนตัวโดนแน่นอน เดี๋ยวคืนนี้ มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม ว่าถ้าเป็นหนูจะตัวใหญ่ขนาดไหน เนี่ยรอยมันออกมาตรงนี้ รอยทางมันออกมาเนี่ย รอยถ้าเกิดว่าเป็นหนูก็หลายตัวมีหลายตัวเลยล่ะ เนี่ยลงไปในนาเนี่ย น่าจะเป็น ไม่หนูพุกกับหนูแผงมีสองอย่างนี่ เนี่ยเป็นกอไผ่ใหญ่ตรงเนี้ย ถ้าเป็นหนูนะ เนี่ยมีขุยเล็กๆย่อยๆอย่างนี้ด้วย นี่พี่น้อง นี่เห็นไหมครับ ผมอ้อมมาด้านหลังเนี่ย เนี่ยเป็นโพรงอย่างเงี้ย ไม่ หรือจะเป็นพังพร เป็นพังพรไหม ผมไม่รู้ว่าพังพรมันกินพวกข้าวหรือเปล่า เนี่ย เป็นโพรงอยู่ มันกัดพวกข้าวเข้าไปไว้ข้างในด้วย โอเคเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันครับว่า จะได้ตัวหรือเปล่าครับผม ครับผม สวัสดีครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม